ครับ ระหว่างจอดรอเรามาดูรถแมคโครครับ โกยหิน โอ้ย แคท 323 GC กับซันนี่ 215 โอ้ย ปุ้งกีเขาใหญ่จริงครับ โคตรใหญ่อะ โกยขึ้นไว้ครับ เดี๋ยวสงสัยทางนั้นโกยออกแล้วก็จะให้ดินลงครับ เอาดินลงเหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งที่เราไปลงไว้ครับ เนี่ยครับ รถบริษัทจัดหนัก คันนั้นโกยมา คันนี้โกยต่อครับ คนตักเนี่ยก็ต้องฝีมือนะครับ คนขับ ขึ้นไปอยู่บนก้อนหิน สุดยอด เอ้ย อยู่ไกลไม่ได้นะครับ อันตรายเลยนะเนี่ย แบบเนี้ย สุดจัด ครับ ไปหาแมคโครนะครับ ตักออก โกย โกย ระหว่างรอเราก็มาชมเนี่ยครับ ระหว่างรอลงดินเราก็มาดูรถต่อครับ โอ้ย เอาไปไหนละรถเรา ครับ โอ้ แรง พื้นนี่เรียบกริบ รถนี่วิ่งแบบสบายๆ เนียนๆ นะครับ ไม่มีหลุมครับ ระหว่างรอลงดินก็มีอะไรให้ดูครับ วิธีการทำงานของเขาครับ ดูฝีมือคนขับแต่ละคน สุดยอดจริงๆครับ เขาอยู่กับ รถนี้เป็นประจำของเขาอยู่แล้ว เขาฝีมือสุดยอดนะครับ ขับทุกวัน ทำทุกวันครับ แน่นอน แมคโครเขาก็ไต่ไป แมคโครถ้าไม่ใช่ตัวใหญ่ๆก็ทำงานลำบากนะครับเนี่ย งานหนัก เราต้องปีนขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ ต้องแข็งแรงมากๆครับ ขนาดตัวเล็กยังได้ใช้อยู่ข้างล่างครับ ตัวเล็กลอยมา แต่ตัวใหญ่ก็ต้องปีนขึ้นไปข้างบน เพราะต้องใช้แรงเยอะครับ ดูครับ เรียบกริบเลย เนี่ยแนวเสา แดงๆนะครับ ที่เราต้องถมดินมา ทำเป็นทางให้รถวิ่งครับ คอนโทรลเขาครับ ข้างละ 5 นิ้วครับ สุดยอดเลยครับ ไปแล้วครับ เอ็นไปโน่นแล้ว ไปปรับทางโน้นต่อมั้งครับเนี่ย ระหว่างรอลงดินเราก็เนี่ยครับ ดูนี่ไปเพลินๆครับ แล้วก็แบบสุดยอด คลิปนี้ก็ขอปิดท้ายกับการทำงานของ เจ้าแคท323 GC แรงดุดันไม่เกรงใจใคร ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ